เอาละครับ สวัสดีครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AikQ Channel ฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม ROX Next Generation นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงการ์ดที่ไนท์สายหอกสมควรที่จะใส่นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไล่มาตั้งแต่การ์ดแรก ๆ เลยนะครับผมจนไปถึงการ์ดท้ายๆเลยนะครับว่าอะไรที่น่าสนใจนะครับ มาดูกันนะครับว่ามีการ์ดอะไรบ้างนะครับ ขอเข้ามาดูการ์ดลำดับแรกเนี่ยจะเป็นการ์ดที่เกี่ยวกับอาวุธแล้วกันนะครับผม อ่ะการ์ดใบแรกเนี่ยที่มีช่วงแรกๆนะครับเราเป็นไนท์สายหอกสิ่งที่เราต้องทำนั่นก็คือค่า haste นะครับค่า haste มันจะช่วยลด cooldown ของ skill เราได้ มันจะทำให้เรากด skill ได้ตลอดเวลานะครับใช้คำว่าตลอดเวลาเลย ยกตัวอย่างเช่น ปัจจุบันนี้นะครับของผมนะครับจะมีการลด cooldown อยู่ที่ 20 22.4 วินะครับผมอาจจะปรับ skill Rolling Bash นะครับผมลด cooldown ได้เห็นไหม20 วิเลยนะครับการหาลด cooldown เนี่ยหาได้จากค่า haste นะครับค่า haste นะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงการ์ดกันต่อนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับช่วงแรกๆ เราจะต้องใช้ค่า haste เยอะมากๆนะครับการ์ดใบแรกที่เกี่ยวกับอาวุธนั่นก็คือการ์ดเปโกเปโกนะครับเอกถามว่ามีคนไปฟาร์มไหมฟันธงฮะว่าไม่มีคนฟาร์มอย่างแน่นอน เพราะว่าอันนี้ monster level ต่ำมากเลเวล5เลเวล6เองมั้งนะครับแล้วขณะที่เราทำ quest เราก็เลเวล28 แล้วนะครับไม่มีคนไป drop การ์ดมาขายแน่นอน ถึงต่อให้เพื่อนเพื่อนกดซื้อไว้ 3 เดือน 5 เดือน ไม่ได้แน่ๆครับผมว่าไม่ได้แน่ๆเพราะว่าไม่มีคน drop นะครับถึงต่อให้คนอื่นเขาไปสุ่มกาชามาสุ่มกาชามาไม่สามารถเอามาขายได้ เปิดอัลบั้มมาไม่สามารถเอามาขายได้นะครับต้องไป drop เท่านั้นถามจริงใครจะไป drop เปโกเปโก้เลเวล5ไม่มีหรอกฮะคนไปฟาร์มเปโกเปโก้เลเวล5ครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกดซื้อครับเสียเวลานะครับการ์ดลำดับต่อมานะครับก็จะเป็นการ์ดนี้ครับ Dagger Wailing Sky Scale Pirate การ์ดนี้นะครับบวก haste 120 มีคนฟาร์มนะครับมีคนฟาร์มมีโอกาสที่จะซื้อได้ กดซื้อไว้กดจองไว้ราคาสูงสุดเลยก็ได้โอ้แพงอยู่เหมือนกันนะครับ120,000กว่าๆนะครับอ่ะเราอาจจะแบบอยากได้การ์ดนี้มากๆ เราตั้งราคาไว้140,000นะครับกดสั่งจองไปนะครับมันอาจจะมีโอกาสที่จะเป็นของเรา ซึ่งผมก็จองไว้นะครับในตอนแรกๆผมก็ได้มาใบหนึ่งใบหนึ่งนะครับณเวลาขณะนั้นเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ7วันก่อนราคา 70,000นะครับ7วันก่อนราคา 70,000 ปัจจุบันนี้120,000นะครับแพงขึ้นเรื่อยๆ และไม่มีวี่แววว่าจะลดลงนะครับก็แล้วแต่ถ้าอยากได้ก็ Pirate ก็ได้เหมือนกันแต่สายอาชีพหลายอาชีพใช้เยอะมากๆครับ wizard เอยพ่อค้าเอย priest เอย knight หอกทุกตัวละครที่ใช้ skill ต้องการการ์ดนี้หมดนะครับขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับนั่นจะเป็นการ์ด Sidewinder นะ Final Haste 3%ถามว่า Final Haste 3%เนี่ยมันดีกว่า Haste 120ไหมผมฟันธงไปเลยนะครับว่าดีกว่านะครับผมไม่สนด้วยซ้ำว่าคุณจะมี haste เท่าไหร่นะแต่late game แล้วยังไงก็ดีกว่าเออเล่นขึ้นมาถึงเลเวล50 กว่าๆเนี่ยยังไงการ์ดนี้ก็ดีกว่านะครับฟันธงไปเลยการ์ดใบนี้ล่ะแพงไหมนะครับกดดูราคากันนะครับการ์ดใบนี้ราคาอยู่ที่ 240,000นะครับ Sidewinder มีคนฟาร์มนะครับแล้วถ้าเกิดว่าคนฟาร์มเหล่านั้นอาจจะเป็นฮันสายยิงปัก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 แอดสายตีปัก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 นะครับผมอาจจะไม่ต้องการใช้นะครับเขาอาจจะเอามาขายได้ เราก็สามารถสั่งจองไว้ได้นะครับผมซึ่งแพงอยู่เหมือนกันนะครับ Final Haste 3%นะครับแต่พอมาถึงจุดนี้แล้วนะผมแนะนำว่าบางทีแล้วนะครับเพื่อนๆอาจจะไม่ได้ต้องการ Final Haste แล้วก็ได้นะครับเพื่อนๆอาจจะต้องการเอ้ยลด cooldown เราเพียงพอแล้ว 20 วิแล้ว 25 วิแล้ว อาจจะพอแล้วก็ได้นะครับ ก็เปลี่ยนการลด cooldown เหล่านั้นมาเพิ่ม damage ก็ดีเหมือนกันนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับผมใส่การ์ดมดขาวอยู่นะครับบวก Physical Attack 3% Final Pen 3%อันนี้ผม drop มานะพอดีว่าผมดวงดีนะครับแอบขิงนิดนึงอ่ะแวะมาขิงหน่อยนึงผมได้การ์ดมา 3 ใบนะผมก็เลยหยิบมาใส่ทั้ง 3 ใบเลย ผมถอดการ์ดเมื่อก่อนผมใส่การ์ด haste เหมือนกัน ผมใส่การ์ดไข่เปโกเปโก้ผมสุ่มกาชาได้นะครับได้มาจากการปั่นกาชาการ์ดได้ไข่เปโกเปโก้มา 2 ใบมั้งแล้วก็ใส่การ์ด สเกลที่ผมจองมาได้ 1 ใบนะครับ แต่ตอนนี้ผมถอดออกหมดแล้วนะครับ เพิ่ม damage ดีกว่านะครับ เพราะว่าลด cooldown ของผมใกล้เคียงคำว่าจะตันแล้วนะครับ ใกล้เคียงคำว่าจะตันแล้ว ก็เลยเปลี่ยนมาใส่การ์ดที่เพิ่ม damage นะครับ การ์ดเพิ่ม damage มีอยู่ 3 ใบที่ผมแนะนำการ์ดใบแรกก็คือการ์ดมดขาวครับ เพิ่ม Physical Attack กับ Physical Pen นะครับ การ์ดลำดับต่อมาเนี่ย หลาย ๆ คนบอกว่าการ์ดนี้คือการ์ดที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือ Physical Attack กับ Physical Damage Bonus Final Physical Damage Bonus เขาบอกว่าการ์ดวาดอนใส่แล้วดีที่สุด แต่ตัวผมเองยังไม่มีโอกาสได้มาใส่ ผมเลยยังไม่มีโอกาสได้ test นะครับ แต่เขาว่าใช้ได้นะครับ และการ์ดต่อมาคือการ์ดมารีนานะครับ คือเพิ่ม Physical Attack 6%เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ์ดดีการ์ดหนึ่ง นะครับมันอยู่ที่บิวของเรา เราจะบิวไปทาง Physical Attack หรือเปล่า หรือว่าเราจะบิวไปทาง Pen อะไรเงี้ย แล้วแต่บิวของเราเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนี้ผมใส่การ์ดตัวนี้นะครับ ผมใส่การ์ดที่เกี่ยวกับFinal Pen ใช่ไหม ผมมีการ์ดอีกใบหนึ่งที่ผม drop มาที่เกี่ยวกับ Final Pen เหมือนกัน ผมใส่ไว้ที่ปากนี่ใช่ไหมครับ Final Pen อีก 6%นะครับ มันส่งผลยังไงรู้ไหมครับ มันส่งผลให้ผมเองนะครับต้องเปลี่ยนประดับชิ้นนี้นะครับมาเป็นไฟPhysical Pen เพราะว่าผมได้พวกเปอร์เซ็นต์ Pen มาเยอะ เนี่ยผมก็ต้องเปลี่ยนมาใส่ Pen ให้มันเยอะนะครับเนี่ย Pen ผมมี1,100นะครับเจาะเกราะได้ 42%นะครับแล้วก็ Pen ผมมี 31%นะครับผมก็พยายามเปลี่ยนมาใส่ Pen มันแล้วแต่เพื่อนๆจะใช้เลยนะครับการ์ดอาวุธนะครับใส่ได้ 3 ใบตามนี้นะครับ การ์ดอื่นไม่มีแล้วนะครับการ์ดอื่นไม่น่าจะตรงสายของเราการ์ดล่างๆลงไปเนี่ยจะเกี่ยวกับธาตุนะครับจะเกี่ยวกับประเภทนะครับซึ่งมันค่อนข้างเฉพาะเจาะจงมันแรงกว่าไหมมันแรงกว่านะแต่มันเฉพาะเจาะจงกว่าเนี่ยเกี่ยวกับขนาดตีได้แต่ขนาดใหญ่ตีได้แต่ขนาดเล็กตีได้แต่ form rate 12%สำหรับตีปลาอะไรเงี้ยมันก็ดีครับแต่ถอดการ์ดมันใช้500เพชรถอดการ์ด3ใบใช้1,500ถอดไปถอดมานะครับหมดตัวอาจจะหมดตัวได้นะครับแต่หลังๆอาจจะเหลือๆก็ได้นะโอเคนะครับผ่านไปเรื่องของการ์ดอาวุธนะครับเดี๋ยวมาพูดถึงการ์ดเสื้อผ้ากันต่อการ์ดเสื้อผ้าใบแรกเนี่ยปิกกี้นะครับฟันธงเหมือนเดิมนะครับไม่มีคนขายเพราะว่ามันไม่มีคนฟาร์มนะครับสุ่มกาชามาได้ก็เอามาขายไม่ได้นะครับปิกกี้ไม่มีคนฟาร์มอย่างแน่นอนไม่ต้องไปกดซื้อครับเสียเวลานะครับผมอ่ะการ์ดล็อกเกอร์ล็อกเกอร์มีคนฟาร์มครับล็อกเกอร์พอจะมีคนฟาร์มแต่การ์ดเลือดนี้ผมว่าทุกอาชีพต้องการจะใส่จองยากมากกดจองไปก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับราคาก็พยายามจะดีดขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับเมื่อ 7 วันที่แล้วราคา 80,000 ปัจจุบันนี้นะครับ130,000ไปที กดราคาสูงสุดไป150,000นะครับปัจจุบันนี้ก็ดีดขึ้นมาเรื่อยๆครับไม่มีวี่แววว่าจะลดลงเลยนะครับขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็นการ์ดหมีขาวนะครับบวกเลือด 12%ทำไมเราไม่ใส่ Physical Def ทำไมเราไม่ใส่ M Def เกมนี้นะครับเขานิยมที่จะใส่การ์ดที่บวกเลือด มากกว่าที่จะไปใส่การ์ดบวกป้องกันครับป้องกันเหมือนจะไม่ค่อยมีความหมายดูดิการ์ด MDef 120 มีคนซื้อไหมไม่มีเพื่อนการ์ด Physical Def 120 มีคนซื้อไหมก็ไม่มีเหมือนกันราคาล่ะเป็นยังไงนะครับกดไปดูราคาราคาโอ้ยราคาขึ้นอยู่แต่ขึ้นน้อยนะครับแล้วก็มันก็ไม่มีคนซื้อเหมือนอย่างเคยเหมือนอย่างที่บอกไปนะครับขยับไปเป็นการ์ดอันอื่นก็ ไม่น่ามีการ์ดที่น่าสนใจแล้วนะ การ์ดป้องกันธาตุนู้นที่นั่นนะครับผมก็ไม่มีการ์ดที่น่าสนใจอ้านี่ขยับขึ้นมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นการ์ดนี้เลยนะครับจะเป็นการ์ดนี้เลยครับเป็นการ์ดมังกรนะครับบวก max HP อีก 20%นะครับก็ดีเหมือนกันนะครับก็ลองดูนะครับแต่ตอนนี้น่าจะยังไม่มีคนไปฟาร์มถึงนะครับกดจองไปก็เท่านั้น กดจองไปก็ไม่มีคนขายอยู่ดีนะครับพยายามมาจองการ์ดหมีกันก่อนแล้วกันในยุคนี้นะวันนี้อัดที่วันที่ 2 เดือน 7 นะครับ โอเค ช่วงแรกๆก็อย่างนี้ไปก่อนนะครับเกมเพิ่งเปิดมาได้ 10 วันนะครับการ์ดต่อมานะครับก็มาเหมือนเดิม การ์ดที่บวกเลือดน่าจะเป็นการ์ดซอมบี้นะครับการ์ดนี้ไม่ต้องไปฟาร์มไม่ต้องไป pre-order ไว้ไม่มีคนขายนะครับไม่ต้องไป pre-order ไว้ มาเอาการ์ดซอมบี้การ์ดซอมบี้ราคาก็ดีดเหมือนเดิมเลยฮะไม่ต้องห่วงนะครับ130,000นะครับ ราคาขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ130,000การ์ดซอมบี้ใส่รองเท้านะครับใส่ได้ ซึ่งผม pre-order ได้เหมือนกันมั้งเหมือนผมจะดวงดี pre-order ได้ใบหนึ่งเหมือนกันนะ การ์ดที่ผมใส่อยู่อ่ะไปย้อนดูการ์ดของที่ผมใส่หน่อยแล้วกันนะครับอ่ะการ์ดอาวุธนะครับผมใส่มดขาว 3 ใบนะครับการ์ดเสื้อผมใส่ล็อกเกอร์ 1 ใบ อันนี้ผมสุ่มกาชาได้นะครับผมการ์ดผ้าคลุมเนี่ยยังคง pre-order อยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับการ์ดรองเท้าใส่ซอมบี้ไว้นะครับการ์ดประดับผมใส่การ์ดหนูนะการ์ดประดับผมใส่การ์ดหนูนะครับการ์ดประดับผมยังใส่การ์ดหนูเหมือนเดิมนะครับการ์ดหมวกของผมจะมี อ่ะบวกโปริงไปนะครับ Physical Attack 60 นะครับพอดีว่าหมุนกาชาได้เหมือนกัน แล้วก็การ์ดตั๊กแตนนะครับบวก Damage 60 นะครับแล้วก็การ์ด มดแดงนะครับบวก P Pen 6%อันนี้ drop มาได้นะครับ อ่ะต่อพูดถึงการ์ดกันต่อนะครับผมการ์ดรองเท้าแล้วใช่ไหมการ์ดรองเท้าเออเดี๋ยวขอแวะไปดูตรงนี้นี่ผมยังประมูลอยู่เลยนะครับนี่ผมยังอยากได้การ์ด เนี่ยการ์ดหนอนการ์ดหนอนเนี่ยบวกเลือดเนี่ยผมยังประมูลอยู่นะยังประมูลอยู่แต่ยังไม่ได้นะครับ เออการ์ดมาดูก็ยังอยากได้อยู่นะครับเป็นการ์ดที่ใส่หมวกนะครับเขาว่ามันแรงสุดนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับไปการ์ดรองเท้าผ่านแล้วเนาะไม่มีอะไรแล้วอ่ะจะมีการ์ดนี้อีกทีหนึ่งนะครับจะเป็นกอบลินมีดนะครับบวกเลือด 20%เดี๋ยวหลังๆน่าจะได้ใส่กันนะครับน่าจะต้องหามาใส่กัน แต่ตอนนี้ยังไม่มีคนฟาร์มถึงนะไม่ต้องไปจองไว้นะครับต่อมาขยับเป็นการ์ดผ้าคลุมไปนะครับผ้าคลุมเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับผมจะเป็นตัว ตรงนี้นะครับดัสติเนตนะครับบวกเลือด 4,800 เหมือนกันนะครับขยับลงมาก็จะเป็นการ์ดหนอนดินนะครับบวกเลือด 12%ขยับลงมาอีกก็จะเป็นการ์ด มาริโอเนตนะครับบวกเลือด 20%ตามนี้นะครับตามนี้นะครับการ์ด accessory การ์ด Accessory ปัจจุบันนี้นะครับผมใส่การ์ด Haste อยู่นะครับมันมีการ์ด Haste ที่สูงขึ้นกว่านี้ก็คือกูเก้นะครับบวก Haste 20% กูเก้เนี่ยสามารถที่จะ pre-order ได้นะครับเพราะว่าน่าจะมีคนฟาร์มนะครับแต่การ์ดหนูเนี่ยน่าไม่แน่ใจว่าจะมีคนฟาร์มหรือเปล่านะเพราะว่าหนูมันเลเวลต่ำอ่ะ แต่ตัวท่อมีคนวิ่งผ่านไปผ่านมาบ่อยอยู่นะครับอาจจะเป็นไปได้ก็ได้ที่เราอาจจะจองได้นะครับ แต่กูเก้เนี่ย จองไว้ก็ดีนะครับผมขยับขึ้นมาอีกจะเป็นการ์ดเนี่ย Soldier Skeleton ที่บวก Haste นะครับถ้าอยากจะได้ Haste อยู่นะยังอยากจะได้ Haste ก็ Soldier Skeleton ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับอันอื่นก็ Final Pen ได้ไหม ก็ได้นะกึ่งๆว่าจะได้นะครับกึ่งๆว่าจะได้นะครับMarine Sphere นะครับ Physical Damage Bonus เขาบอกว่าการ์ดเนี้ยดีที่สุดนะครับเขาบอกว่า Physical Damage Bonus ดีที่สุด ซึ่งผมยังไม่เคยลองนะครับยังตอบไม่ได้เหมือนกันว่ามันดีหรือเปล่านะครับอาจจะใช้ได้ก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าค่า haste เราพอแล้วก็มาซื้อตัวนี้ใส่ก็ได้นะครับเซรั่มไม่เกี่ยวนะครับกัน stun เอาไว้สำหรับ PVP กัน frost กันนู่นนี่นั่นนะครับ ขอดูราคาหน่อยขอดูราคาก่อน Marine Sphere Marine Sphere เนี่ยจองได้แล้วนะเพราะว่ามีคนน่าจะมีคนฟาร์มถึงแล้วมั้งเฮ้ยทำไมไม่มีคนจองเลยมันไม่มีคนฟาร์มถึงเหรอ หรือว่าเขาไม่ไปฟาร์มกันวะ การ์ดดูดเลือดนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ใบนี้เนี่ยการ์ดดูดเลือดก็ดีนะครับ Physical Life Steal นะครับทุกครั้งที่เราทำการโจมตีน่าจะดูดเลือดประมาณ 10% นะครับก็ใส่การ์ดประดับเป็นดูดเลือดก็ดีเหมือนกันนะดีเหมือนกันครับเราเน้นเลือดไงเราเน้นเลือดนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ต้องไปจองหรอกฮะไม่มีคนขายนะครับไม่มีคนตีถึง เลเวลยังไม่ถึงกันนะครับเลเวลประมาณตอนนี้น่าจะประมาณเยอะๆจริงๆก็55นะการ์ดหมวกนะครับต่อมาเป็นการ์ดหมวกการ์ดหมวกเนี่ย ช่วงแรกๆเนี่ยไม่ต้องไปดูเลยไม่มีคนขายหรอกฮะไม่ต้องไปดูเลยช่วงแรกๆเนี่ย4-5ตัวแรกเนี่ยมันเราจะต้องสุ่มกาชาเอาอย่างเดียวซึ่งออกบ่อยนะครับสุ่มกาชาเอาออกบ่อยอยู่ถ้าอยากได้ก็มาสุ่มกาชาเอานะครับการ์ดหมวก ผมว่าก็จะเป็นพวก P Attack อย่างเงี้ยครับ Strainer เนี่ยมีคนฟาร์มอยู่นะP Pen อย่างเงี้ยครับ Dead Plankton เนี่ยมีคนฟาร์มอยู่นะครับกีเอิร์ธเนี่ยครับน่าจะดีสุดเพราะว่าเขาบอกว่า P Damage ดีที่สุดนะก็กีเอิร์ธเนี่ยก็น่าจะได้อยู่นะครับ3ใบ3ใบนี้นะครับ Strainer นะครับ Dead Plankton นะครับแล้วก็กีเอิร์ธนะครับขยับลงมาอีกนะครับการ์ดหมวกใส่อะไรได้อีกบ้าง P Attack ใส่ได้นะครับ P Attack ใส่ได้บวก 6% นะครับ แอนลาวานี้ได้นะครับ ดีเนโลนะครับมดแดงที่ผมใส่อยู่ปัจจุบันนี้ผมใส่การ์ดนี้อยู่นะครับใส่ได้เหมือนกันนะครับและเขาบอกว่ามาดุกดีที่สุดคือ Final P Damage Bonus เขาบอกว่าดีที่สุดนะครับก็มาลองหาซื้อกันนะครับขอดูเช็คราคาสักนิดหนึ่งนะครับราคาก็ไม่ได้สูงเท่าการ์ด Haste นะครับการ์ด Haste คนต้องการเยอะกว่านะครับอันนี้มันก็เฉพาะเจาะจงเป็นสาย physical นะ อ่ะโอ้อันนี้แพงจัง แพงจังเลย อ๋อ P Damage ไง P Attack ไง P Attack มันมีหลายสายที่ต้องการนะครับ อ่ะต่อนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะที่เหลือการ์ดหมวกก็ไม่มีอะไรแล้วครับ สำหรับผมถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับส่วนแบบไป end game เลยจริงๆนะครับ end game เลยจริงก็จะเป็นการ์ด rare นะครับการ์ดทองไปเลยนะครับการ์ดอาวุธที่ rare นะครับผมเห็นพี่ชิปใส่นะครับก็ขายกันอยู่รอประมูลนะครับรอประมูลกันอยู่นะครับการ์ดใบนี้นั่นก็คือจะทำให้เราตีทุกขนาดแรงขึ้น แรงขึ้นเป็น 100% นะครับเราตีด้วยความที่เราใช้อาวุธประเภทหอกนะครับกดเข้ามาที่คู่มือกดเข้ามาที่ tips นะครับเราใช้อาวุธประเภท two hand spear นะครับเราจะตีขนาดกลาง 75 เราจะตีขนาดเล็ก 75 เห็นไหมฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้การ์ด Drake ใบนี้นะครับเราจะตีขนาดกลางและขนาดเล็กเนี่ยขึ้นมาเป็น 100% คือจะตีแรงขึ้น 25% นั่นแหละแล้วก็จะเพิ่มความเสียหายธาตุดินความเสียหายธาตุไฟอีก 15% ถ้าเกิดว่าเราใช้ Magnum Break เนี่ยเราจะตีแรงขึ้นด้วย ประมาณนั้นก็ดีครับการนี้ดีราคาที่เขาขายกันอยู่ล่าสุดนี้อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยก็ ประมาณ 400,000 กลางๆนะครับ 400,000 กลางๆดีดขึ้นไป 500,000 บ้างนะครับตอนนี้ก็ยังมีประมูลกันอยู่นะครับ ลองดูนะครับเผื่อประกอบการตัดสินใจสำหรับการ์ดทองนะครับซึ่งการ์ดอื่นเนี่ยจริงๆผมไม่ได้ศึกษามาเท่าไหร่เลยนะ เพราะว่ามันเหมือนจะเกินเอื้อมไปหน่อยอ่ะ เกินเอื้อมไปหน่อยนะครับขอเช็คดูทีละใบไปพร้อมกับเพื่อนๆเลยแล้วกันนะครับ Final SPD ทำ damage ขนาดใหญ่อันนี้ก็ค่อนข้างเฉพาะทางทำ damage ขนาดกลางอันนี้ทำ damage ขนาดเล็กแน่นอนนะว่าแล้วนะครับ Final SPD Final Crit Final Haste Final Haste เผื่ออยากจะได้นะครับแต่ผมมองว่าเชียร์ Final Haste การ์ดบอสเลยเหรอการ์ดบอสจำเป็นต้องเอา Haste เหรอ Haste มันล้นๆอยู่แล้วอ่ะอย่าดีกว่ามั้งอ่ะอันนี้ก็ดูดีนะครับ P Attack กับ Final P Pen อันนี้ก็ดูดีขอเช็คราคาหน่อยเนี่ยมีคนขายไหมโอ้ยังไม่มีคนขายแสดงว่ายังตีกันไม่ถึงได้เลยอ่ะ P Attack Final อันนี้น่าจะดีสุดนะครับอันนี้น่าจะดีสุดเลยการ์ด Deviling กลางคืนนะครับมีคนขายไหมไม่มีเหมือนเดิมนะครับ P Attack 15% ก็ดูดีนะครับก็จะเป็นโทดนะครับ Deviling แล้วก็ Angeling นะครับแค่นั้นเลย3ใบนี้นะครับสำหรับการ์ดอาวุธนะครับนอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับการ์ดเสื้อผ้า อ่ะสตูปไป 1ใบ หมดแล้วแหละ โอ้มันไกลเกินเอื้อมอ่ะไม่อยากกดดูเลยอันนี้ก็จะเป็น Moonlight นะครับบวก Max HP ไปบวกความเร็วในการเคลื่อนที่ไป นะครับอันอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ ผ้าคลุมก็ น่าจะเป็นตัวนี้ Dracula เนี่ยบวก Max HP ไปนะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยมีความรู้นะผมอาจจะแบบกดข้ามๆนะเพราะว่าผมไม่ค่อยมีความรู้จริงๆขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับการ์ดนี้มีคนขายบ้างไหมอ่ะ โอ้ล้านหนึ่งเลยเหรอ ล้านหนึ่งเลยว่ะเอาเรื่องจัดๆโอซิลิสวันเนี้ยก็โอเคแหละ อ่ะโอเคสำหรับการ์ดน่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการ์ดน่าจะประมาณนี้ ก็อย่างที่บอกไปนะครับวิธีการที่เราจะได้การ์ดมานะครับพยายามดูการ์ดที่มีคนตีนะครับการ์ดที่ไม่มีคนตีไม่ต้องไปจองเสียเวลาเปลืองเวลาแล้วก็เปลืองเพชรที่มันดองเราไว้ 2-3 วันด้วย จองไปก็ไม่มีคนขายเพราะมันไม่มีคนตีนะครับไปจองการ์ดที่มันมีคนตีนะครับ dagger เนี่ยไปจองไว้นะครับซึ่งการจองนะครับเนื่องด้วยคนต้องการหลายหลายร้อยหลายพันคนนะครับก็จองราคาสูงสุดไปเลย อย่าไปกักอย่าไปหวงไม่งั้นโดนคืนเงินมาก็เสียเวลาที่เอาเงินไปทิ้งไว้เปล่าๆนะครับโอกาสของการที่จะได้ของนั่นก็คือเราจองไว้ราคาเท่าไหร่สมมติว่าเราจองไว้ราคาสูงสุด ระยะเวลาในการจองของมันก็คือประมาณ 2 วันใช่ไหมครับ2วันยกตัวอย่างเช่น ผมจองไว้อย่างนี้นะครับผมจองไว้อยู่ที่ 2 วัน ในขณะที่ของผมเหลือ 1 ชั่วโมงสุดท้าย สมมุติว่าผมเหลือ 1 ชั่วโมงสุดท้ายนะครับผมแล้วคิวก่อนหน้าผมหมดแล้วไม่มีแล้ว ผมคือคิวแรกณเวลานั้นๆคิดภาพออกไหมคนอื่นเขาหมดเวลาไปหมดแล้วอ่ะของเรากำลังจะหมดเวลาใน 1 ชั่วโมงถัดมาครับเรากำลังจะหมดเวลาใน 1 ชั่วโมงถัดมาคิวก่อนหน้าเราหมดเวลาไปก่อนหน้าเราแล้วชั่วโมงหนึ่งเหลือเราเป็นคิวแรกนะครับแล้วเราตั้งราคาสูงสุดไว้นะครับภายใน 1 ชั่วโมงนั้น ถ้าเกิดว่า เราดวงดีมีคนวางขายสินค้าประเภทที่เราสั่งจองไว้ มันจะเป็นของเราเลยฮะมันจะเป็นของเราเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราตั้งต่ำกว่าบางทีมันอาจจะเป็นของคนอื่นก่อนคิดภาพออกใช่ไหม มันอาจจะเป็นคิวหลังจากเราได้ไปก่อน เพราะว่าเราตั้งราคาถูกกว่าเขา มันอาจจะไม่ใช่เรา แต่นี่เราตั้งราคาสูงสุดไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าชั่วโมงนั้นๆ ในขณะที่คนอื่นคิวก่อนหน้าเราที่แพงกว่าของเราเนี่ยมันไม่มีแล้ว หรือไม่ก็มีคนขายแล้วมันได้ไปแล้วอ่ะ มันได้ไปตั้งแต่ 3 ชั่วโมงก่อนหน้าแล้วอ่ะ แล้วเหลือเราเป็นคิวถัดมา มันจะเป็นของเราคนเดียวแล้ว ถ้าเกิดว่ามีคนขายการ์ดหนอนลงมาเนี่ย มันจะต้องเป็นของเราแน่ๆนะครับ ตั้งราคาสูงสุดไว้เลยนะครับ นี่เป็นหลักการเดียวกัน ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนยัง pre หนวดไม่ได้นะครับ pre หนวดแบบพี่ครับผมจะ craft อาวุธครับ แล้วผมยัง pre หนวดไม่ได้เลยนะครับ เป็นหลักการเดียวกันเลยฮะ หลักการเดียวกันนะครับกดไปที่ craft อุปกรณ์นะครับผมเลื่อนลงมา นี่หนวดผมก็ pre เหมือนกัน ตอนนั้นณตอนนั้นผมก็ pre ราคาสูงสุดเหมือนกันนะครับผม pre ราคาสูงสุดไว้ แล้วก็ตัวนี้นะครับของเอา up มาเป็นตัวอาวุธเวล 40 ผมก็ pre ราคาสูงสุดไว้ ผมก็ได้เหมือนกัน รอเวลาใกล้จะหมดนะครับ แต่ถ้าเราตั้งถูกไว้ล่ะพี่ ผมตั้งถูกสุดไว้เลยครับเนี่ยคุณตั้งไว้ 2,500ครับคุณตั้งไว้ครึ่งชั่วโมงครับคุณตั้งไว้ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง2ชั่วโมงครับพอมีคนตั้ง 2,800 3,000 เยอะๆ ราคาดีดขึ้นปึ๊กขึ้นมา1 step กลายเป็น 2,600 ถ้าเกิดว่าคุณเคยตั้งไว้ 2,500 นะครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณเคยตั้งไว้ 2,500 และทุกคนจองแพงจองแพงจองแพงหมดเลย ราคาดีดขึ้นไปเป็น 2,600 คุณจะตกมาตรฐานราคาทันที เงินจะคืนมาทันที คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะซื้อสินค้าชิ้นนี้ทันที นะครับ เพราะฉะนั้นตั้งราคาถูกมันก็จะมีปัญหาอย่างนี้แหละฮะแบบว่าพี่ผมจองแล้วมันคืนเงินพี่มันจองผมจองแล้วมันคืนเงินมันเหตุผลมันเป็นเพราะอย่างนี้ครับราคามันสูงขึ้น แต่คุณน่ะ ดันซื้อไว้ราคาถูก คุณจะไม่ได้ของแน่ๆนะครับไม่ได้ของแน่ๆเพราะคุณกำลังจะตกมาตรฐานของราคา ราคามันดีดขึ้นนะครับผม โอ้ อ่ะเรื่องการ์ดนะครับน่าจะประมาณนี้สำหรับตัวละครไนท์สายหอกนะครับการ์ดที่ผมใส่มาดูกันอีกทีหนึ่งปัจจุบันนี้นะครับผมมีค่า status ที่ลดไล่นะครับอยู่ที่ 1,274 ลดได้ 13.2 วินะครับแล้วก็ Final Haste ผมลดได้อีก 9.1 วิ รวมๆแล้วเป็น 22%กว่าๆ22 วิกว่าๆนะครับผมเคยทำได้เยอะกว่านี้ แต่พอดีว่าผมปรับออกมาเพิ่มค่า pen นะครับมาเพิ่มค่า Attack ให้มันมากขึ้นนะครับปรับค่า Haste ออกลด Level Skill ลงนะครับและผมตีแรงขึ้น จากที่ผมเคยตีเลเวล10 อยู่100,000ผมตีเลเวล9กลายเป็น150,000อย่างเงี้ย เพราะว่าค่า pen ค่า Physical Attack ผมเยอะขึ้น ผมไม่ต้องใช้ค่า Haste ที่เลเวลเพื่อที่จะไปดันเลเวล10 แล้ว ผมมาดันค่า Attack เอาก็ได้เหมือนกัน ปัจจุบันนี้การ์ดที่ผมใส่มีอะไรบ้างนะครับอีกทีหนึ่งการ์ดมดขาว 3 ใบนะครับผม การ์ดล็อกเกอร์เพิ่มเลือด 4,800นะครับการ์ดผ้าคลุมผมยังจองอยู่เมื่อกี้เห็นใช่ไหมผมจองการ์ดหนอนดินไว้นะครับการ์ดรองเท้าผมใส่การ์ดซอมบี้นะครับจริงๆก็อยากได้การ์ดหมีขาวนะใช่ไหมหมีขาวเพราะว่าการ์ดรองเท้าจำไม่ได้ละอ่ะการ์ดประดับเนี่ยเดี๋ยวจะพยายามไปปรับเพิ่ม damage อีกทีหนึ่งทีหลังเดี๋ยวพยายามจะค่อยๆไปปรับเดี๋ยวไปส่องดูอีกทีนึงว่าเอ๊ะการ์ดไหนน่าทำแล้วเดี๋ยวผมไปฟาร์มเอานะครับวิธีการได้การ์ดมานั่นคืออะไรนะครับวิธีการได้การ์ดมาคือเพื่อนๆจะต้องไปตี monster ตัวนั้นๆ ให้ตายนะครับหลักการคือตีให้มันตายนะครับไม่ใช่ตีให้มันเหลือเลือดครึ่งหนึ่งแล้วเรากด warp กลับเมือง ตีให้มันเหลือเลือดครึ่งหนึ่งแป๊บนึงเดี๋ยวลุกไปเยี่ยวก่อนนะครับตีให้มันไม่ต้องตายตีไปสะกิดสะกิดแล้วก็เออกลับ warp กลับดีกว่าหิวข้าวเดี๋ยวออกไปกินข้าวเดี๋ยวกลับมาหรือไม่ก็แบบยืนมองหน้ากันยืนกินก๋วยเตี๋ยวไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวหน้าคอมโดยที่ไม่ตี monster มึงไม่มีทางได้การ์ดครับมึงไม่มีทางได้การ์ดครับวิธีที่จะได้การ์ดนั่นก็คือตีให้มันตายแล้วตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆตีย้ำๆซ้ำไปเรื่อยๆแม่งตายเสร็จแม่งเกิดใหม่มันก็ตีใหม่ ตีอย่างนั้นวนไปไม่มีวิธีอื่น ไม่มีทางลัดไม่มีสูตรนะครับตีไปเรื่อยๆครับแนะนำนะครับนี่คือสูตรลับของช่องเราตีให้ monster ตายนะครับถ้าตี monster ไม่ตายการ์ดไม่ drop แน่นอนนะ อ่ะประมาณนี้นะครับยังไงก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม stream ทุกวันเวลา 3-4 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ